คนที่มีประเด็นต่อกันกับ เขาอยากไปต่อกับคุณไหมคนคนนี้ของคุณ คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างเงียบเขาอยากจะไปต่อกับคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ของคุณจะไปต่อกับคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ3 ใบนะ เขาอยากจะไปต่อกับคุณไหมคนคนนี้ ชาวธาตุลมใต้สำรับ เขาอยากไปต่อคุณแน่นอนคนคนนี้เขาอยากจะจริงจังจริงใจกับคุณนะคนคนนี้ เขาอยากพูดคุยกับคุณอยากตกลงบางสิ่งบางอย่างคุณนะคนคนนี้ที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณไปมีมือที่สามใช่ไหมแต่ณเวลานี้เขาอยากจะมาจริงจังจริงใจกับคุณ เขายังคิดถึงคุณเขารักคุณนะคนคนนี้ที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ ไปมีมือที่สาม จริงไหมคนนี้เวลานี้เขาจะจริงจังจริงใจกับคุณเขาจะไปต่อกับคุณนะคนคนนี้